ญัตติการอภิปรายโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 จากผู้นำฝ่ายค้านและพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้ว ซึ่งผมก็จะส่งให้สำนักงานเลขาตรวจสอบนะครับในเรื่องรายชื่อและญัตติ ซึ่งคงไม่มีอะไร แล้วก็จะให้ <coughs> มีการประชุม นะครับระหว่าง พรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน แล้วก็ตัวแทนรัฐบาล เพื่อจะกำหนด วันที่ชัดเจน แล้วก็เวลา ที่อภิปรายควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นปกติขั้นตอนที่เราเคยใช้มาตั้งแต่ <coughs> ปี 62 มาแล้วครับ ก็จะดำเนินการตามนั้น แล้วก็สภาก็มีเวลา จำกัดครับ เพราะว่าสภาเราก็จะดำเนินการประชุม ถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงดำเนินการเสร็จสิ้นภายใน ต้นเดือนเมษายนครับ
เห็นข่าวออกมาประมาณ 3 วันอาจารย์มองว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมไหมครับ
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการประชุมขึ้นอยู่กับ ญัตติที่อภิปรายครับ ผมก็คิดว่าคงจะ พิจารณากับเวลาไม่ได้ประเด็นสำคัญ ประเด็นว่าสาระ ที่เราจะ ได้อภิปรายเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายครับ โดยเฉพาะประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนครับ
อาจารย์คะการันตีได้ไหมคะว่าทางครม.จะมาตอบทางฝ่ายค้านในสมัยประชุมนี้ได้ค่ะอาจารย์ภายในวันที่ 9 เมษายน
เท่าที่ทราบเป็นยังไม่เป็นทางการครับ ทางรัฐบาลก็อยากได้ใช้เวลาช่วง ต้นเดือนนะเพื่อที่จะอภิปรายให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะปิดสมัยประชุม คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ารัฐบาลเขาก็ รู้สึกจะมาตอบของฝ่ายวุฒิสภาอยู่แล้ววันที่ 25 ครับ ครับโอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวเชิญผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงข่าว
วันนี้พวกเราพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้ง 5 พรรค ได้ยื่นญัตตินะครับขออภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 นะครับแก่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่ง เนื้อหาของญัตติมีดังนี้นะครับ ด้วยคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้บริหารราชการแผ่นดินมาเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้ว แต่ไม่ได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน ไม่จริงใจไม่ตั้งใจ เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตนที่ได้ให้ไว้ต่อสภา ขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนแน่นอนยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริง การดำเนินการของนโยบายตามนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหนี้สินในภาคเกษตร ภาคธุรกิจและภาคประชาชน การลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานของประเทศ การกระตุ้นเศรษฐกิจ การแก้ไขความปัญหาความเห็นต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ โปร่งใสและเป็นที่ยอมรับ จากนานาประเทศ ล้วนขาดยุทธศาสตร์และการปฏิบัติที่ตรงเป้าหมาย นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรียังมีพฤติกรรมที่ทำลายความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศ ปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบประชาชน ระบบราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย แทนที่จะเร่งฟื้นฟูหลักนิติรัฐนิติธรรม กลับเกิดการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและการเมือง ไม่จริงใจต่อการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การลดความเหลื่อมล้ำ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน การปฏิรูปกองทัพ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ปัญหาการศึกษาและปัญหาสิ่งแวดล้อม การดำเนินการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมยาเสพติด และความเดือดร้อนของ พี่น้องประชาชนมีความผิดพลาด ไร้ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน การดำเนินนโยบายต่างประเทศยังไม่สามารถฟื้นฟูบทบาทสำคัญของประเทศไทยในเวทีโลกได้ หากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดิน อย่างไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ ไร้เป้าหมาย ไร้จริยธรรม และไร้วุฒิภาวะต่อไป จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูสภาวะทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา จากสถานการณ์ที่กล่าวถึงข้างต้นจึงจำเป็นที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย จะได้นำเสนอสภาพปัญหา ข้อเสนอแนะและซักถามข้อเท็จจริง ต่อคณะรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าว เพื่อประโยชน์ในการดำเนินนโยบายและแก้ไข ปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับ จำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ของสภาผู้แทน จึงได้ร่วมกันลงชื่อในวันนี้นะครับ เสนอญัตติต่อประธานสภา ผู้แทนราษฎรขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหาของญัตติที่พวกเราทั้ง 5 พรรคนะครับ ได้ร่วมยื่นกันในวันนี้ต่อประธานรัฐสภานะครับ
ในการอภิปรายครั้งนี้
แน่นอนนะครับเราหวังว่า อันนี้จะต้องเป็นการตรวจการบ้านครั้งสำคัญหลังจากที่ประชาชนคาดหวังมากนะครับว่าเมื่อมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ นะครับหลังจากที่ รัฐบาลจากการยึดอำนาจเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยนะครับประชาชนก็คาดหวังว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะมาฟื้นฟูประเทศ ในทุกๆด้าน นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นว่า6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย การดำเนินนโยบายของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวังเราก็หวังว่าการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ย จะทำให้นะครับ การเกิดการเปลี่ยนแปลงในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับอย่างมีความนัยสำคัญหลังจากนี้เพื่อไม่ให้ประเทศเสียโอกาสนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการตรวจสอบ นะครับการทำงานของรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมา
เรายังเต็มที่และมีกำลังใจกับการทำหน้าที่
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ ยิ่งต้องตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มากขึ้นกว่าปกติ
ตรงนั้นนี่เตรียมดำเนินการ อย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องไหนครับ
เรื่องที่กกต.ร้อง
อันนี้เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลพรรคเดียวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่น ในส่วนของพรรคก้าวไกลเราก็เตรียม นะครับต่อสู้ในกระบวนการตามกฎหมายนะครับ
ประเด็นที่วางไว้ในการอภิปรายนะครับ จะมีประเด็นอะไรบ้างครับที่
รอฟังนะครับ ไม่มีการเฉลยการบ้านครับ
เพราะว่าเหมือนรัฐบาลก็ยังอ้างเรื่องไม่ได้ใช้งบตัวเองครับ จะมีประเด็นที่แหลม มากกว่า
การบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เป็นเกี่ยวกับการใช้งบประมาณอย่างเดียวนะครับ แน่นอนการใช้งบประมาณสำคัญนะครับซึ่งก็นี่เป็นสาเหตุสำคัญที่เราคิดว่าเรายังรอเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ได้หลังจากที่มีการใช้งบประมาณอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหารประเทศนะครับภายใต้คุณเศรษฐาเนี่ย มีเรื่องสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องอภิปรายแน่นอนนะครับ
Digital Wallet จะรวมอยู่ในนั้นด้วยไหมครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องสำคัญหาเสียงไว้แล้วมันเลื่อนออกไป
นโยบายเรือธง นะครับเรื่องต่างๆรวมถึงเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องอภิปรายแน่นอนนะครับ
มีประเด็นเรื่องของคุณทักษิณนะครับ ที่สังคมรอคอยว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายหรือเปล่า ตรงนี้จะมีความ แค่ไหนในการประเด็นที่จะอภิปราย
เดี๋ยวรอฟังนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังนะจ๊ะ